3 2 1 ดุดันไม่เกรงใจใครต้อง Ford Ranger คันนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ นัดประเสริฐผลยุทธคาสาขาลาดหลุมแก้วเองนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Ford Ranger นะคะ เครื่อง 2.2 นั่นเองนะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะ และโลโก้ Ford ของเขานะคะ จะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ไฟเขาดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะลูกค้า เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ของแต่งครบคันมากๆค่ะลูกค้าใครนะคะ ที่เป็นสาวกฟอร์ดอยู่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น4ประตูเนาะเหมือนเป็นรถครอบครัวเลยนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดได้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยค่ะ ว่าน้องสวยแค่ไหนเนาะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ มือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะลูกค้า ดูความสวยของน้องไปเลยนะจ๊ะ แม็กของเขานะคะก็ยังเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเป็นแม็กอลลอยจากฟอร์ดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของน้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าน้องสวยแค่ไหนนะจ๊ะ นี่นะมี สะพานให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ารถสูงเนาะนี่นะคะ ตรงนี้ของน้องเลยนะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าทั้งคันเลยลูกค้า แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีเป็น central lock นะคะ ทั้งสองข้างเลยซ้ายและขวานะจ๊ะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะ หรือเป็นพวงมาลัยหนังนั่นเองนะคะ เป็น multifunction ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คอนโซลด้านหน้าวิทยุของเขานะคะ ก็สามารถฟัง AM FM นะคะ เชื่อมต่อ AUX แล้วก็ USB ได้นะลูกค้า นี่นะภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะที่จริงน้องเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้จะเป็นที่หุ้มนะคะ ที่หุ้มหนังเนาะและเกียร์ของเขานะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะคะ มีที่วางแก้วนะจ๊ะ แล้วตรงนี้นะคะจะมี power outlet เยอะมากๆเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันเลยดีกว่านะคะ ห้องโดยสารของเขานะคะ ก็จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่นะของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้จะเป็นที่หุ้มเบาะเนาะ นี่นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 18 นะ ราคาของน้องไม่แรงเลยนะคะ ราคาของน้องนะคะจะอยู่ที่ 533,900 บาทนะคะ ใครนะคะที่อยากทราบค่างวดว่าน้องคันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สามารถโทรติดต่อเซลล์นัดได้ที่ 4274473 นะคะ หรือว่า ทักเพจประเสริฐผลของเราได้นะคะ ประเสริฐผลยุทธคาสาขาลาดหลุมแก้วนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จองเพียง 999 บาทนะคะ แถมเป็นประกันฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นแถมทองให้ลูกค้าอีกด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เซลนัทก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย